ชาวพุทธที่ติดตามข่าวและประเด็นเรื่องการเชื่อมจิตของกลุ่มกลุ่มหนึ่ง เขาตั้งคำถามนะครับ ล่าสุดนี้เนี่ยนะอย่างที่เราทราบกันดีว่าประเด็นเชื่อมจิตเนี่ยนะครับสร้างความไม่พอใจให้กับชาวพุทธเป็นอย่างมากและก็คณะสงฆ์ไทยด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ กลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยหลังจากหายไปนาน ในเรื่องการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆเพราะว่าสังคมเนี่ยบอยคอตไม่เอาด้วยแล้วก็ตั้งคำถาม อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เขาจะมาจัดกิจกรรมนะปฏิบัติธรรมอะไรของเขาแหละแต่การปฏิบัติธรรมของเขาเนี่ย มันเป็นการปฏิบัติที่ไม่ได้อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือในพระไตรปิฎก นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เขาจะมาจัดกิจกรรมออนไซต์กัน โดยมีการใช้พื้นที่ของห้างดังในพื้นที่ของกทม.ชาวพุทธเขาก็ตั้งคำถามกันว่าหน่วยงานรัฐทำอะไรกันอยู่ มติมหาเถรสมาคมออกมาแล้วสำนักพุทธว่ายังไงคุณจะปล่อยให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเผยแพร่หลักธรรมคำสอนปฏิบัติสิ่งที่ผิดที่เพี้ยนหรอ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ครับทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมโพสต์เฟซบุ๊ก คณะสงฆ์ไทยโดยมหาเถรสมาคมสำนักพุทธกระทรวงพม.พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ กำลังต่อต้านลัทธิเชื่อมจิตที่บ่อนทำลายพระพุทธศาสนา แต่มีห้างในกทม.สนับสนุนจัดกิจกรรมของลัทธิดังกล่าว นี่เป็นโพสต์แรกนะครับ อีกโพสต์หนึ่ง แก๊งลัทธิเชื่อมจิตสอนสัจธรรมปฏิรูปวงเล็บธรรมปลอมเป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาเถรวาท ห้างสำนักงานใดให้จัดกิจกรรมเชื่อมจิตถือว่าสนับสนุนและบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาเช่นกัน ทีนี้ครับถ้าเราย้อนไปดูนะในกำหนดการของนิรมิตเทวาจุติหรือเชื่อมจิต เขามีการลงรายละเอียดบอกว่าเรียนเชิญญาติธรรมและผู้สนใจเข้าร่วมงานวิปัสสนากรรมฐานเชื่อมต่อยอดขจัดเคลียร์ วิทยากรรับเชิญคืออาจารย์น้องไนท์จัดโดยสายธรรมแห่งองค์พุทธสถานที่คือ CDC เลียบทางด่วนรามอินทรา วันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา พบกับการจัดวิปัสสนากรรมฐานโดยวิธีการเชื่อมจิตแบบออนไซต์งดแพร่ภาพนี่เขาบอกแสดงความประสงค์ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเน้นน้อมจิตพิจารณาคำสอนแห่งองค์พระสักยมุนีเพื่อกระจ่างในข้อธรรม นี่ครับเขามีการลงกำหนดการไว้เช่นนี้นะ 22 กันยายน ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่างดแพร่ภาพ ใครจะไปห้ามถ่ายภาพถ่ายคลิป นะครับแล้วก็จัดขึ้นในห้างดังกลางกรุง ทนายอนันต์ชัยบอกว่าสำนักงานใดห้างใดเนี่ยนะคือคุณอาจจะไม่ได้สนใจแหละ แต่พฤติกรรมของคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเข้าข่ายเข้าขั้นบ่อนทำลายศาสนา บุคคลใดกลุ่มใดสำนักงานใดห้างใดทนายอนันต์ชัยบอกว่า ให้พื้นที่ สนับสนุนคนกลุ่มนี้เนี่ยเท่ากับคุณกำลังทำลายศาสนาอยู่ ชัดเจน ชัดเจนนะครับชัดเจนเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในกระบวนการของกฎหมายและบางเรื่องก็อยู่ในกระบวนการศาลไปแล้ว นะทำลายไม่ทำลายเนี่ยนะครับหน่วยงานรัฐเขาออกมาบอกไว้อย่างชัดเจนแล้วด้วยครับ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ